มีวิธีการยังไงที่จะทำให้เราอะค่ะสามารถหยุด copy ความล้มเหลว ฉะนั้นวันนี้ เชฟมดจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยว่าไอ้สามร้านที่เจ๊งไม่เป็นท่า แล้วจะกลับมายังไงให้ จริงๆมันคือการเป็นเชฟมดได้ในวันนี้ ร้านแรกของเชฟมดเองนะคะ เกิดขึ้น กับคุณแม่ นะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยขายซาลาเปานะคะ เอ่อปัญหามันก็คืออยู่ตรงที่ว่าตอนนั้นน่ะเรามีเงินทุนไม่ได้เยอะมาก เราก็เริ่มจากสิ่งที่แบบเรียกว่าเล็กๆจากบ้านเราไม่มีเงินทุนขนาดไหนรู้ว่าทุกคน คือไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อเครื่องตีแป้ง ที่จะตีแป้งอะตีแป้งขนาดเล็กไม่มีไม่มีแบบเครื่องเล็กเครื่องน้อยอะไรก็ไม่มีซาลาเปาคือนวดมือ นวดแป้งสูงสุดได้คือแป้งครึ่งโลคือเทพมากแล้วเชฟมดทำกับคุณแม่ไปขายอะมันซาลาเปาแป้งขาวกับแป้งโฮลวีต แป้งโฮลวีตสูตรของคุณแม่เชฟมดอะ แตกต่างกับคนอื่นมากๆนะคะ ถ้าเราไปดูดีๆแป้งโฮลวีตในท้องตลาดอะมักจะไม่ค่อยมีคนทำหรือถ้าทำอะมันก็จะไม่ค่อยนุ่ม สูตรเนี้ยคุณแม่เชฟมดก็คือคิดค้นเนาะแล้วก็มีการส่งต่อสูตรพวกนี้ค่ะไปให้กับญาติอีกท่านหนึ่งด้วยซึ่งในทางกลับกันจะบอกว่าญาติอีกคนนึงอะ ขายดีมากขายดีแบบไม่ธรรมดา เคยไปดูนะคะคือเคยแบบ จำได้ว่าเคยไปเยี่ยมด้วยกันคือไปเยี่ยมญาติที่แบบเราช่วยกันคิดสูตรสมัยนั้นก็คือเราก็แบบทำเป็นอุตสาหกรรมญาติเนาะญาติคนเลยแม่เชมก็เอาสูตรเนี้ยมาเหมือนกันแล้วก็มาดัดแปลงแล้วก็ขายในของตัวเองส่วนญาติก็ทำเหมือนกันแล้วก็สูตรเนี้ยก็คือถูกส่งต่อแล้วก็ขายกลับกลายเป็นว่าญาติของตัวเชมดเนี่ยขายดีมากคือขายดีจนขนาดว่าต้องต้องจ้างเด็กมาต้องเอ่อต้องมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยจะต้องตีแบบคือต้องสต็อกสต็อกตัวขนมเอ่อตัวซาลาเปาด้วย นะคะเขาก็จะมีเป็นตู้ฟรีซตอนนั้นจำได้ว่าไปดูที่ที่บ้านญาติอะแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ทำไม สิ่งที่แม่เราทำอะกับสิ่งที่ญาติเราทำมันไม่เหมือนกันแต่ตอนนั้นอะเราเด็ก เออแต่ตอนนั้นเราเด็กนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอืมก็ต้องเชื่อแม่แหละเพราะว่าแม่เป็นคนคิดสูตรเออเราก็คิดอย่างนี้แบบเอ้ยแม่เป็นคนคิดสูตรแสดงว่าสูตรแม่ก็ต้องทำขายได้จริงดิเพราะฉะนั้นของดีอ่ะมันต้องขายได้อยู่แล้ว เออตอนนั้นน่ะคิดอย่างนี้นะคะก็เลยแบบอ่ะทำตามที่แม่บอกก็คือเงินทุนเรามีน้อยไม่เป็นไรอ่ะทำไป ปัญหามันก็คือว่า พอเราทำไปสักระยะหนึ่งอะเรารู้สึกว่ามันขายดีนะ แต่ ปัญหาเลยคือหนึ่งไม่มีเงินเหลือ คือเงินมันไม่ได้เพียงพอต่อต่อสิ่งที่เอ่อเรา เราตั้งใจทำอันที่สองเลยค่ะก็คือว่า เราไม่สามารถบริหารจัดการตัวไส้ให้มันมีได้อย่างนั้นตลอด เช่น ยกตัวอย่างสมมติวันนี้ลูกค้าอยากทานไส้หมูแดง อ่า ไส้หมูแดงหมดจ้ะ เหลือไส้หมูสับลูกค้าเอาไหม นะคะ หรือวันนี้ลูกค้ามาถึงอยากทานไส้ เอ่อ ไส้ครีมที่ร้านบอกว่า อ๋อ ไส้ครีมหมดค่ะ เหลือไส้ ถั่วดำเอาไหม คำถามคือ ลูกค้า ถ้ามาเจอแบบนี้บ่อยๆ คุณคิดว่าเขาจะกลับมาปะ คือยิ่งเป็นร้านใหม่ๆด้วยแล้วอะ เขาก็จะไม่กลับมา เพราะฉะนั้น พอคุณแม่เชมดไม่สามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้อะ ลูกค้าจากขายดีก็เริ่มน้อยลงน้อยลง เออ เริ่มน้อยลงน้อยลง แล้วก็อีกข้อหนึ่ง ทำให้เราอะรู้ว่าสิ่งที่คุณแม่เราทำอะ เดี๋ยวเชมดจะบอกว่าคุณแม่เชมดพลาดอะไรในตอนนั้น อ่า พลาดอะไรในตอนนั้น แต่เนี่ยคือพอลูกค้ากลับมาซื้อกลับมาซื้อแล้วเขาไม่เจอในสิ่งที่เขาตามหา ต่อให้วันนี้ของเราแบบดีเหมือนที่แบบร้านย่าเชมดทำอะ แล้วทำไมเราไม่รู้จักในการบริหารจัดการเวลาตรงเนี้ย ที่เราจะเสียไปทั้งหมด พอเราย้อนกลับไปอะเชมดจะบอกเลยว่า เรื่องที่ทำให้ เอ่อประสบการณ์การเจ๊งในธุรกิจซาลาเปาอะคือ มีอยู่เรื่องแรกเลยก็คือว่า เอ่อเราไม่ได้จัดการในเรื่องของวัตถุดิบที่เอามาแล้วเราต้องรู้จักว่าอันนี้มันทำให้เราเสียเวลาเราจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นอันนี้คือข้อแรกที่สองคือ เราใช้ทุกอย่างที่มันเป็นของดีจริงๆของแบบดีมาก แต่เราไม่สามารถสื่อให้ลูกค้าเห็นได้เลยว่าเราใช้ของดีจริงๆได้อันที่สามคือเราอ่ะไม่มีความสม่ำเสมอเลย ลูกค้ามากี่ครั้งก็ได้กินไม่ซ้ำไส้ มันเป็นเบสิกอะทุกคนเวลาคนอะเขาจะเลือกซื้ออะไรนะทุกคนจำไว้เลย เขาจะเลือกจากสิ่งที่เขารู้สึกมั่นใจและคาดหวังในระดับที่เขารับได้ว่าอ๋อ รสชาติหรือความรู้สึกที่ฉันได้กินอ่ะมันต้องเป็นฟีลประมาณนี้